จังหวัดลพบุรีจัดโครงการผู้ว่าพาแต่งไทย หิ้วปิงโตเข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะ หรือวันพระโอกาสนี้ นายกด้งมอบรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีนำพนักงาน คณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมโครงการ ที่วัดสำราญตำบลโพธิ์ข้าวต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จังหวัดลพบุรีจัดโครงการผู้ว่าพาแต่งไทย หิ้วปิงโตเข้าวัด ทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อมในวันธรรมสวนะ หรือวันพระ โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลพบุรี และประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ได้ร่วมกันแต่งไทย หิ้วปิงโต อาหารคาวหวาน และงดการใช้ถุงพลาสติก กล่องโฟม เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม มาทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งฟังธรรม โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้มอบให้นางสาวมายุรา สุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีนำพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี คณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทั้งนี้โครงการแต่งไทยหิ้วปิงโต เข้าวัดทำบุญเกื้อกูลพระพุทธศาสนา รักษาสิ่งแวดล้อม ในวันธรรมสวนะ วันพระ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุน ให้หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ และประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา ด้วยการเข้าวัดทำบุญฟังพระธรรมเทศนา ตามวิถีของชาวไทยพุทธ และเข้าถึงหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา น้อมนำหลักธรรมคำสอนไปใช้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมประจำตน พัฒนาคุณภาพชีวิต และการทำงานให้ดีขึ้น เป็นการส่งเสริมและรักษาไว้ ซึ่งประเพณีการทำบุญตักบาตรให้มีการสืบเนื่องต่อไป ซึ่งจังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดขึ้นทุกวันพระตามวัดต่างๆ ทั้ง 11 อำเภอ เพื่อให้ส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญอย่างทั่วถึง ก่อนจากกันวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป สวัสดีครับ